สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Garage Hub ช่องที่นำเสนอข่าวสารรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับความหรูหราเหนือระดับจากตำนานที่กลับมาอีกครั้ง นั่นคือ Cadillac Eldorado สองพันยี่สิบหก รถยนต์ซีดานสุดหรูที่ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำยุคอย่างลงตัว การกลับมาครั้งนี้ของ Eldorado ไม่ได้เป็นเพียงแค่การ return ของชื่อในตำนาน แต่เป็นการประกาศศักดิ์ศรีของความหรูหราในยุคใหม่จาก Cadillac ที่ตั้งใจจะยกระดับมาตรฐานของรถอเมริกันสู่ระดับโลก Cadillac Eldorado สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่สง่างามและมีเอกลักษณ์ ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมแต่แฝงด้วยความโค้งมนให้ความรู้สึกหรูหราและทรงพลัง กระจังหน้าแบบ crystal shield ขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบ ultra beam ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง ด้านข้างของรถได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่ไหลลื่น ส่วนท้ายตกแต่งด้วยไฟท้ายแนวยาวเต็มคันสไตล์ Cadillac ที่ทุกคนจำได้ดีตัวถังรถใช้วัสดุอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและลดน้ำหนัก ส่งผลให้การขับขี่มั่นคงและประหยัดพลังงานมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Eldorado สองพันยี่สิบหก คือสวรรค์ของความหรูหราและเทคโนโลยี การตกแต่งด้วยหนังแท้ Nappa คุณภาพสูงผสมผสานกับลายไม้และอลูมิเนียมแท้ ให้ความรู้สึกหรูเหมือนอยู่ในห้องรับรองระดับ First Class หน้าจอควบคุมกลางขนาด สิบห้า นิ้วแบบ โอ แอล อี ดี รองรับระบบ Cadillac IntelliDrive โอ เอส ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างชาญฉลาด พร้อมจอแสดงผล Head Up Display แบบ สาม มิติที่ช่วยให้ผู้ขับเห็นข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบเสียงจาก เอ เค จี Studio Reference ยี่สิบแปด ลำโพงมอบประสบการณ์เสียงรอบทิศทางที่ยอดเยี่ยมเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตจริง CadillacEldorado สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบภายใต้แพลตฟอร์ม Ultium อี วี ของ จี เอ็ม Motor คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อให้พละกำลังสูงสุดถึง หกร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดมหาศาล เก้าร้อย นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สามจุดแปด วินาที และยังมีระบบปรับโหมดการขับขี่อัจฉริยะที่สามารถเลือกได้ทั้งโหมด Comfort Sport และ Eco ระบบช่วงล่างแบบ Magnetic Ride Control Generation ใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางขับขี่สูงสุดประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง ยี่สิบห้า นาที ระบบเบรกพลังงานกลับคืนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานในทุกการชะลอความเร็ว Eldorado ยังมีระบบขับขี่อัตโนมัติ Super Cruise ที่สามารถควบคุมรถได้อย่างปลอดภัยบนถนนทางด่วนกว่า สี่แสน กิโลเมตรทั่วโลก ในด้านความปลอดภัย Cadillac ไม่เคยละเลย Eldorado สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมฟังก์ชัน Night Vision ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นในทุกสภาพแสง นอกจากนี้ Cadillac Eldorado สองพันยี่สิบหก ยังมีฟังก์ชันสุดล้ำอย่างระบบปรับอุณหภูมิอัจฉริยะ ระบบนวดในเบาะระบบกรองอากาศแบบ เอช อี พี เอ และระบบเปิดประตูอัตโนมัติด้วยการสแกนใบหน้า ทุกองค์ประกอบออกแบบมาเพื่อยกระดับประสบการณ์ของผู้ขับขี่และผู้โดยสารให้เหนือชั้น Cadillac Eldorado สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถที่แสดงถึงความภาคภูมิใจของอเมริกาในยุคไฟฟ้า ที่ผสมผสานพลังงานสะอาดเทคโนโลยีล้ำยุคและความหรูหราเหนือระดับได้อย่างลงตัว สำหรับใครที่ชื่นชอบรถยนต์ที่ให้ทั้งความเร็ว ความสบายและความสง่างาม Eldorado สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดจาก Cadillac และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Cadillac Eldorado สองพันยี่สิบหก รถไฟฟ้าหรูที่กลับมาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกครั้ง หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Garage Hub ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า